ครับสำหรับที่พักนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายห้องที่พักนะครับ ที่เราได้จองไว้นะครับเนาะ ห้องนี้เลยนะครับผม ในราคา 1,800 บาทนะครับผม นี่ อยู่ตรงข้ามกับห้องรับรองเลยนะครับผม นี่ก็จะมี Wi-Fi นะครับ รหัส Wi-Fi นี่ก็จะเป็น มีตู้เสื้อผ้านะครับผม เครื่องปรับอากาศนะครับ สำหรับทริปนี้นะครับ เราได้เช็คอินนะครับในเวลาบ่าย 2นะครับ มีโคมไฟปลั๊กไฟ หัวเตียงนะครับ ที่นอนนะครับ 6 ฟุต 1 เตียงนะครับ นอนได้สำหรับ 2 คนนะครับผม แต่ถ้าท่านไหนที่ต้องการมาเพิ่มนะครับ ก็คิดท่านละ 500 บาทนะครับ เสริมเตียงได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำเป็นวิลล่าที่พักผ่อนนะครับ สไตล์บาหลี ซึ่งมีที่นี่ที่เดียวนะครับ ในจังหวัดอุบลนะครับ ดูกระเบื้องนะครับ กระเบื้องตกแต่งด้วยลวดลาย สไตล์บาหลี อันนี้ห้องราคา 1,800 บาทนะครับ ต่อคืน สำหรับห้องพักที่เคียงมูลวิลล่านะครับ ก็จะมี 4 ราคานะครับ มี 1,800 บาทนะครับ หรือห้องที่เราได้พักจองนะครับในทริปนี้นะครับ มีฝักบัว ห้องถัดไปก็จะเป็นราคา 2,800 บาทนะครับ แล้วก็ อีกห้องหนึ่งในราคา 3,000 บาท นะครับ แล้วก็ ห้องใหญ่นะครับ มี 2 ห้องในราคา 4,500 บาท 2 ห้องนะครับ นี่ทีวีนะครับ จอ 55 นิ้ว โคมไฟ กระจก โต๊ะ ลิ้นชัก เก้าอี้โซฟา จุดนี้ผมนั่งถ่ายนะครับ ตรงโซฟา ที่นอน ติดห้องน้ำ อันนี้เป็นม่านนะครับ ที่จริงมันก็จะเป็น ห้องออกไปทานรับประทานอาหารได้นะครับ แต่เราปิดไว้นะครับ เอาบรรยากาศส่วนตัวนะครับผม สำหรับของรับประทานอาหารนะครับ ก็มีกาแฟมีโอวัลติน นะครับ มีกาต้มน้ำ รีโมทนะครับทีวี รีโมทจานดาวเทียมดูช่องสาธารณะนะครับ แล้วก็รีโมท เครื่องปรับอากาศ กระดาษทิชชู่ ถังขยะ สำหรับในห้องพักของเราก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะไปถ่ายอะไรก็เดี๋ยว มาชมกันเลยครับ ขอบคุณครับผม